ในระหว่างที่เพื่อนๆถ่ายคลิปวิดีโออยู่มีสิ่งนี้โผล่ขึ้นมา เราก็ไม่อยากให้เจอเราจะทำการเบลอมันออกแบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาทำกับแอป CapCut กันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้เรายังอยู่กับแอป CapCut นะครับ และวันนี้ผมก็มีเทคนิคการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับสำหรับหลายคนเจอปัญหาเวลาไปถ่ายคลิปข้างนอกหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แล้วดันมีของที่ต้องห้ามไปโผล่หน้าคลิปของเพื่อนๆนะครับ เราก็จะทำการเบลอวัตถุนั้นๆ ซึ่งการเบลอทำกับแอป CapCut ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบลอแบบอยู่กับที่หรือเบลอแบบเคลื่อนที่ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดต่อในคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ กดเข้าไป แล้วไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ กดเครื่องหมายบวกปุ๊บ อ่าเป็นคลิปที่เพื่อนๆต้องการจัดการนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในคลิปนี้มีอะไรที่มันไม่เหมาะสมที่จะมาให้ทุกคนเห็นหรือว่าเยาวชนเห็นในตรงนั้นเนาะ เราก็เลื่อนไป อืม มันมีไฟนะครับ ซึ่งเราจะไปเบลอตรงนี้กันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปติ๊กที่คลิปวิดีโอนะครับ เป็นสีขอบขาวแบบนี้ แล้วเลื่อนไปทางขวาครับ จะเจอคำสั่งว่าคัดลอก เพื่อนๆกดไปเลยปุ๊บ อ่า ก็จะได้คลิปอยู่ สอง คลิปนั่นเองนะครับ แต่เป็นคลิปเดียวกันเป็นการคัดลอกไป จากนั้นเพื่อนๆไปกดที่คำว่า overlay นะครับ แล้วไปคลิกคลิปแรกนะครับปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเลื่อนมานะครับ จะมาเจอคำสั่งนี้ครับว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้กันแบบนี้นะครับ กดไปเลยครับ จึ๊บ คลิปวิดีโอที่เราคัดลอกไปไว้ข้างหลัง เขาก็จะมาอยู่ข้างล่างแบบสมบูรณ์แบบเลย ก็คือเริ่มต้นพร้อมกันและสิ้นสุดพร้อมกันนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาดูจุดนะครับว่าจุดไหนที่ไฟขึ้นนะครับ โดยที่เราคลิกที่ overlay นะครับ แล้วไปติ๊กคลิปวิดีโอที่เราเพิ่มมาเป็น overlay ส่วนนี้เลื่อนไปครับ อ่า ตรงนี้ไฟจะเริ่มขึ้นจากตรงนี้นะครับ เราก็แบ่งเลยครับ กดคำว่าแบ่งแยกนะครับ ตอนท้ายด้วยครับ ตอนที่เราเป่า เป่าออกไปแล้วนะครับ เตรียมเป่า อ่า ตอนนี้ไฟหายไปแล้ว เราก็คลิกคลิปวิดีโอข้างล่างที่เราเพิ่ม overlay ไปนะครับ แล้วกดแบ่งแยกครับ จากนั้นเราก็กดในส่วนที่เราแบ่งแยกแล้วไปใช้คำสั่งลบที่เป็นรูปถังขยะนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ลบออกเลย อืม แบบนี้นะครับ แล้วกดกลับมาหน้าจอหลักแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปทำการเบลอให้กับคลิปวิดีโอนะครับ โดยการใช้คำสั่ง Effect นะครับ ที่เป็นรูปดาวนะครับ กดเข้าไป เลือกไปที่ Basic นะครับ ขั้นพื้นฐาน แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Blur นะครับ กด Blur ปุ๊บ อ่า ก็จะเบลอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ แล้วเราก็ทำการดึงนะครับ ดึงไปให้สุด อาจจะเป็นช่วงที่ อันนี้นะครับ ช่วง ถ้าสังเกตว่ามันจะเป็น Overlay จากไหนถึงไหนนะครับ ดึง ดึงไปจาก Overlay นะครับ อ่า มันจะเบลอจากช่วงนั้นนะครับ คราวนี้เราจะไปกำหนดให้มันเบลอเฉพาะ Overlay ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เรามาเลือกคำว่าวัตถุ จะมีวัตถุอีกสองชิ้น วิดีโอหลักก็เราไม่ต้องการเบลอ เราต้องการเบลอที่ Overlay ก็เลือกคำว่า Overlay นะครับ คราวนี้ไหมครับ อ่า คลิปวิดีโอของเราก็จะเบลอเฉพาะส่วนที่เป็น Overlay นะ ต่อไปเราจะมาให้มันเบลอเฉพาะส่วนกันนะครับ เพื่อนๆเลื่อนมาอันดับแรกนะครับ ตรงจุดนี้ คลิกที่ Overlay นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Mask นะครับ Mask Mask หรือ Mask นะครับ กดเข้าไป เลือกเป็นแบบประมาณวงกลมนะครับ เราก็ดึงไปเลยครับ ไปไว้ช่วงตรงนี้ อ่า นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ สังเกตว่ามันจะเบลอเฉพาะตรงที่เป็นรูปไฟตรงนี้พอดีนะครับ ในกรณีนี้ก็คือใช้เบลอเฉพาะส่วนที่อยู่กับที่นะครับ แต่บังเอิญว่าคลิปวิดีโอนี้มือผมไม่อยู่กับที่นะครับ เราจะกำหนดให้มันเคลื่อนที่ไปกับลูกไฟ โดยใช้คำสั่ง keyframe นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดที่คำสั่ง keyframe ตรงข้างบนนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปกดเพื่อนๆเลือก overlay ข้างล่างก่อนนะครับ ที่เป็นคลิปวิดีโอที่เราแทรกเข้ามาเป็น overlay นะครับ แล้วกดที่เพิ่ม keyframe นะครับ จากนั้นเราก็ดึงมาครับ อ่า ตอนนี้มันเริ่มขยับนะครับ เราก็ไปกดคำว่า mark อ่า จากนั้นเราก็ดึงมาครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วตรงส่วนนี้เราก็ดึงมาอีกครับ เราก็ลากมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลาก mark มาตามนะครับ ลากไปครับ อ่า ลาก mark ไปตามครับ จะว่าจะเรียกว่า mask หรือ mark ก็ได้เนาะ เออ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่เขาก็เขียนว่า mask นั่นแหละ แต่ผมขออนุญาตเรียกว่า mark แล้วกันเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ขยับตามที่เป็นลูกไฟนะครับ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ประมาณนี้ก็สิ้นสุดเรียบร้อยนะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้อง จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปวิดีโอที่เราทำการ mark แล้วก็ทำให้มันเบลอนะครับ จะตามลูกไฟไปหรือเปล่านะครับ อ่า มาเริ่มดูเลยครับ กดที่ปุ่ม play เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ เบลอตามนะครับ อ่า ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นการใช้คำสั่งในส่วนที่หนึ่งคือคัดลอก พอคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ overlay มาซ้อนข้างล่าง พอใส่ overlay เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มเอฟเฟกต์ที่เป็นเบลอ หลังจากนั้นเราก็ใส่มาร์คเข้าไปเฉพาะจุดนั่นเองครับ และถ้ามาร์คจุดแล้วมันไม่อยู่กับที่เราก็ใช้คำสั่ง keyframe และไปแก้ไขในส่วนมาร์คนั่นเองนะครับ เพื่อนๆพอจะทำได้อยู่เนาะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะส่งออกคลิปวิดีโอก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาเช็คว่าความละเอียดที่สามารถส่งออกได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็เลือกตามนั้น ในตัวอย่างนี้นะครับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ทำได้ถึง โฟร์ เค แล้วก็ หกสิบ frame rate นะครับ แต่ผมเอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ กับ สามสิบ frame rate ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการ Export หรือว่าส่งออกคลิปไปนั่นเองครับ นี่ก็คือผลงานสำหรับวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเบลอเฉพาะส่วนของคลิปวิดีโอที่เราไม่ต้องการให้ทุกคนเห็นในคลิปของเราออกไป ไม่ว่าจะเป็นของที่ไม่สมควรให้เห็น หรือว่าอาจจะเป็นหน้าของคนอื่นที่เราไม่อยากให้ไปโผล่ในคลิปวิดีโอของเรา ก็สามารถให้มันเบลอได้เฉพาะจุดนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหัดตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยแอป CapCut นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยรวมถึงแนะนำคลิปวิดีโอที่จะให้ผมมาสอนให้กับเพื่อนๆได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยถ้าไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ